วันนี้นะคะแนวทางนะคะที่ฉบามาฝากคุณพ่อคุณแม่จะเป็นแนวทางตัวเลขของคุณแม่เกสรสำหรับเลขวิ่งล่างแม่นๆแล้วก็มือนี้มาพร้อมกับเลขติดล่างพร้อมนะคะเข้ามาแล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกับทางช่องเฮานะคะก่อนจะเข้าไปรับเบิ่งรับชมแนวทางตัวเลขนะคะหรือว่าคลิปของเฮานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจนะคะอ่าคอมเมนต์กันเข้ามานะคะอยากได้สำนักไหนนะคะติดตามชบารับชมชบาได้ทางช่องภูผาชาแนลแล้วก็ชบาพารวยเด้อนะคะอ่ะอันนี้เป็นแนวทางตัวอย่างของงวดที่แล้วนะคะแนวทางของคุณแม่เป็นล่างอย่างเดียวนะคะเป็นเลขวิ่งวิ่งงวดที่ผ่านมาคุณแม่ให้เก้ากับศูนย์ออกไปที่ออกศูนย์เนาะเข้าหาศูนย์ล่างนะคะรอบนี้คุณแม่ให้ติดมาแล้วก็เลขวิ่งสองตัวมาตัวคุณแม่ให้มานะคะเข้าไปที่หาศูนย์เนาะอ่าเข้าไปที่หาศูนย์ตามกันต่อล่างอย่างเดียวของคุณแม่เกสรอ้าวเบิ่งจะบาทถึงเมกิกตุบันคือเป็นจังสันล่ะคุณพ่อคุณแม่ห่วย <coughs> บ่ออกออกฮอดใส่มันพุ่นได้บัดโอ้เนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อค่ะคือบ่สวงแท้บัดนี้อือมาเฮ็ดหยาเฮ็ดแขนแท้เฮ้ยอ่ะมาดูด้วยกันดึงค่อยๆไปหลุดฮอดใส่ออกมา <laughs> เมจิกก็ได้อ่ะแม่เกสรเดี๋ยวรอบเพิ่มเติมว่าแม่เพิ่นสิมีเพิ่มเติมจับคู่มาให้บ่แต่ว่ารอบที่แล้วนะแม่เพิ่นอ่านะคะเขียนสิบหกวันที่หนึ่งขีดทิมเด้อเขียนผิดหนึ่งมีนารอบที่แล้วแม่ฟันมาโค้งสุดท้ายนะครบล่างนะเท่าใดจักโตนะมันมีหาศูนย์อยู่อ่าแต่ว่าฉบับลงบ่ทันส่งมาเสาร์วันเลขออกตัวนี้เป็นล่างอย่างเดียวเลขวิ่ง นี่ค่ะรอบที่แล้วแม่มันส่งมาให้ เพิ่นส่งมาอ่าเช้าวันหวยออกนะเห็นบ่ หลังมันมีศูนย์ห้าห้าศูนย์เห็นบ่ อันนี้คือชุดใหญ่ชุดเต็มของเพิ่น เดี๋ยวรอว่าเพิ่นสิส่งมาให้อีกบ่รอบนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวรอดู อ่ะเอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะพิจารณาเบิ่งเลขวิ่งรอบนี้แม่ฟันมาที่ ห้ากับสองนะคะเลขวิ่งคือห้ากับสองนะคะ วิ่งล่างได้ห้ากับสองอ่ะเลขติดล่าง เลขติดล่างก็ต้องมาให้เห็นนะคะหนึ่งโตหรือว่ากอดข้อกันมาได้นะคะเนาะติดล่าง เจ็ด ห้า สองติดล่างก็ได้เจ็ดหาสองนะคะ เลขวิ่งได้หากับสอง ลงวันที่วันนี้วันที่สิบเก้า อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะคุณพ่อคุณแม่แนวทาง มีเข้ามีหลุดเด้อใส่ดุลพินิจในการรับชม ห้ากับสองนะคะเลขวิ่ง ล่างต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนแคปหน้าจอไว้ นะคะเป็นแนวทางมักชอบ อ่ะมักชอบติดตามมามาเข้ากับปล่อยผ่านด้วยค่ะด้วยคุณพ่อคุณแม่ นะคะเดี๋ยว อ่ารอบนี้นะคะฉบับสิสรุปแนวทางเลขกระแสมาแรงรอบแรกให้ทุกคนก่อนสิสรุปรอบแรกประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดเด้อ อ่ะ โมเมนนี่นะ ฉบับเว้าผิดนะคะมือรอบนี้หวยมันออกวันที่หนึ่งเนาะเว้าผิดมันจะต้องสรุปมื้อนี้สิบเก้า สรุป ประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อืมเดือนนี้มันมีแค่สักยี่สิบแปดมื้อเนาะมันบ่ได้มีหลายมื้อ เดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดวันวันนี้สิบเก้า ยี่สิบแปดมื้อ วันที่หนึ่ง นะคะเดี๋ยวฉบาไล่ไล่ปฏิทินก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่าสิสรุปให้ก่อนมื้อใดก่อนสรุปแน่ๆรอบสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบแปดก่อนหวยออกหนึ่งวันอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าวันที่ยี่สิบสามเด้อฉบาสิสรุปให้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามสรุปรอบแรกก่อนกระแสมาแรงรอบแรกรอบกระแสมาแรงรอบแรกที่ฉบาสรุปให้ทุกคนงวดที่ผ่านมา อ่าเด่นล่าง กับเด่นบนเนาะ แล้วก็มาสรุปรอบ แล้วก็จะมีสรุปหวยซอง หวยซองต้องรอประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะ มันถึงสิมาเบิดเนาะหวยซองนะคะ แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายกระแสมาแรงทุกสำนัก รวมทั้งเซียนทั้งซอง คือวันที่ยี่สิบแปดเด้อนะคะ อ่า ให้ทุกคนผู้ใดที่ติดตามว่าฉบาสิสรุปเลขมื้อใดก็ฟังกันในคลิปนี้กันแล้วกันเนาะ อ่า ว่าสิสรุปมื้อใดนะคะ อ่า ผู้ใดรอคอยสำนักใดคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวติดตามให้นะคะ เดี๋ยวติดตามให้ เพราะว่าแต่ละคนติดตามคนละสำนัก อ่า บ่คือกัน รอบนี้สัญจรพังงานะคะ อ่า ทุกคนก็ตั้งใจนะคะ วิเคราะห์นะคะ ศึกษาข้อมูลเบิ่งดีๆนะคะ สัญจรนะคะ แต่ว่าฉบาคิดว่ารอบนี้บ่น่าสิเบิ่นอีก มันเบิ่นศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ด ฉบาคิดว่าเลขสิบ่เบิ่น แต่ว่าคิดว่าเลขสิออกมาบ่สวย จะออกตัวที่เราไม่คิดว่ามันจะออกเลยล่ะ สิออก คิดว่าเลขสิออกมาบ่สวยปานใดนะคะ ตาม ตามสถิติ อ่า ที่หวยสัญจรเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ที่หวยสัญจรในปีหกหก หกเจ็ด แล้วก็ยังมาฮอดหกแปดนี่ สถิติอยู่ประมาณสิบงวดนี่ หวยมันมักออกมีติดหก ติดสาม ติดสอง ติดหก ติดสาม ติดสอง แล้วก็ติดเก้านะคะ มักสิออก ติดหก ติดสาม ติดสองนะคะ หวยมักสิออกตามที่เบิ่งสถิติย้อนหลังเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะ อ่ะ พิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับแนวทางของคุณแม่เพิ่นนะคะ ขอบคุณขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆที่ส่งมาให้เนาะ อ่ะ ถ้าแม่เพิ่นมีเพิ่มเติมจับคู่มาให้นะคะ ในโค้งสุดท้ายหรือว่าจังใดเดี๋ยวฉบาสิมาอัปเดตหรือว่ามาลงให้นะคะเนาะ คือตอนนี้แม่เพิ่นส่งมาให้เลขวิ่งล่างสองตัวมาตัว แล้วก็เลขติดล่างสามตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวแน่นอนนะคะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ มักชอบติดตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดค่ะ อ่ะ สุดท้ายนี้ขอกราบลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ